Huh. Shall I compare thee to a summer's day?
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับ taotran gamer อีกครั้งนะครับ กับเกม ROV ครับ วันนี้ taotran gamer ครับ เราจะมาแนะนำฮีโร่ฮะที่จะใช้ในซีซั่นที่ สิบฮะที่กำลังจะถึงนี้ในต้นเดือนเมษายน ว่าเราจะใช้ฮีโร่ตัวไหนดีนะ จะช่วยเราเก็บดาวได้รัวๆฮะหรือว่าจะช่วยแบกทีมของเราเนี่ยขึ้นไปถึง rank Conqueror หรือว่าจะเป็น rank ใหม่ที่ rank Commander ฮะ สามารถแบกทีมตัวที่พวก โอ พี โอ พี สามารถแบกทีมได้เนี่ย taotran gamer ฮะ เราก็ได้คัดมาให้แล้วนะฮะ และไอที่เราคัดมาเนี่ยก็จะใช้ข้อมูลของ patch ล่าสุดนะที่มีการปรับ damage ปรับ balance อะไรต่างๆนานาฮะ buff หรือ nerf เนี่ยเรารวบรวมมาให้หมดแล้วครับ เราไปดูตัวแรกกันเลยดีกว่าครับ ตัวแรกครับควินเลนนะตำแหน่ง Assassin นะ ใครๆก็รู้นะว่าควินเลนโหดขนาดไหนนะควินเลนนะราคา สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด โก แล้วก็ราคาเป็นคูปอง หกร้อยเก้าสิบ คูปองฮะ ถึงแม้ฮะว่าควินเลนเนี่ยจะโดน nerf ไปบ้างนะในซีซั่นที่ สิบฮะ แต่ว่าควินเลนเนี่ยก็ยังเป็นตัวที่โหดอยู่ดีนะ เพราะว่าโดน nerf damage ไปแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะ กับสำหรับ skill หนึ่งเนี่ยเลเวลละ สิบห้า เองนะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เวลาที่เราเล่นควินเลนเนี่ย เราเนี่ยก็ต้องโฟกัสในการ kill ให้ดีๆ ถ้าเรา kill ต้นเกมได้เยอะเนี่ย มันก็จะ snowball มากๆ และยิ่งควินเลนได้ snowball มีของเยอะๆเนี่ย พวกตัวบางๆ พวก mage carry หรือแม้แต่แทงเนี่ยก็รับ damage ของควินเลนไม่ค่อยจะไหวอยู่ดีนะ เป็นตัวที่แรงก็โคตรฮะ และถ้าควินเลนได้ snowball เนี่ยโอกาสที่จะได้ดาวเนี่ยก็มีสูงมากๆฮะ ถ้าเรารีบจบได้นะ เราไปดู skill ติดตัวของควินเลนกันดีกว่าครับ passive skill ฮะ ถ้าควินเลนนะเข้าไปตีทางด้านหลังศัตรูเนี่ยจะติดคริ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่ามันจะคริได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage จริงเท่านั้นนะฮะ ปกติเนี่ยถ้าเราจะคริเนี่ยมันจะคริได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่ว่า passive ของควินเลนนะได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าตีทางด้านหลังครับ skill ที่หนึ่งครับ ฟันไปทิศทางที่กำหนดนะ ตีเป็นสองครั้งครับ ท่านี้เนี่ยจะเป็นท่าที่แรงมากครับของควินเลนฟันชุบฉับชุบฉับถ้าเราอ้อมไปตีไปทางด้านหลังเนี่ยยิ่งแรงครับ skill ที่สองครับ พุ่งตีศัตรูในทิศทางที่กำหนดฮะ และศัตรูที่เราตีเนี่ยโดนโดนใช้ skill นี้เนี่ยมันก็จะติดสัญลักษณ์ครับ พอศัตรูติดสัญลักษณ์เนี่ยศัตรูเนี่ยจะโดน slow นะฮะ แล้วก็เราจะโดน damage จากศัตรูที่ติดสัญลักษณ์เนี่ยเบาลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ท่านี้นะถ้าไปใช้ combo กับท่าหนึ่งดีๆเนี่ยเราจะสามารถ kill ศัตรูได้ง่ายขึ้นนะ พุ่งใช้ท่าสองไปกับศัตรูก่อนแล้วเราจะตีท่าหนึ่งได้ง่ายขึ้นนะ เพราะศัตรูจะโดน slow นั่นเองครับ ท่า ulti ครับ ท่า Assassinate นะ ท่านี้เนี่ยพอควินเลนใช้เนี่ยควินเลนจะวิ่งเร็วถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ถึง เจ็ดสิบ นะ บวกกับ สิบห้า เอช พี โบนัส เอ ดี ด้วยนะฮะ ยิ่ง late game นี่ก็จะยิ่ง รีเลือดได้ มากขึ้นนั่นเองฮะแล้วก็ถ้าควินเลนเนี่ยมีส่วนร่วมกับการ kill ไม่ว่าจะเป็นการ kill หรือว่าการ assist เนี่ยท่านี้ก็จะ reset ด้วยทำให้ควินเลนสามารถไหลได้ยาวๆนั่นเองครับ ข้อควรระวังของการเล่นควินเลนนะตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแพ้ตัวที่มี ซี ซี เยอะๆฮะแต่ถ้าต้นเกมไม่ได้ kill ไม่มีของเนี่ยเกมตามเนี่ยจะเล่นยากมากๆฮะถ้าใครนึกไม่ออกเนี่ยก็จะประมาณมูลาดฮะเพราะว่าควินเลนเนี่ยเป็นตัวที่บางฮะถ้า damage ไม่ถึงเข้าไป kill เขาเนี่ยก็จะตายเองนั่นเองฮะต้องระวังนิดนึงฮะโฟกัสในช่วงต้นเกมกลางเกมดีๆฮะถ้าได้ไหลได้ snowball เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่โหดมากฮะมาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ตัวต่อไปครับฟอเรนติโนฮะนี่ตัวโกงแห่งยุคฮะซีซั่นสิบฮะ
The fragrance of romance is truly intoxicating.
บางคนบอกว่าเอ้ยพี่มันโดน nerf แล้วนะแต่ว่าในการโดน nerf ของมันนะแทบจะไม่ส่งผลเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่า skill highlight ของตัวฟอเรนติโนเนี่ยมันเป็น skill ที่หนึ่งเก็บดอกไม้แล้วก็ skill ulti อะไอที่โดน nerf เนี่ยมันเป็น skill ที่สองนั่นเองฮะ Triple Teeth ก็ไม่ส่งผลมากเท่าไหร่ฮะฟอเรนติโนฮะตำแหน่ง fighter assassin ฮะราคา สองหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบแปด โกแล้วก็ราคาเป็นคูปองฮะห้าร้อยเก้าสิบคูปองฮะไอตัวนี้เนี่ยถ้าขึ้น rank ใดที่มีการแบนเนี่ยโอกาสร้อยเกมนี่อาจจะได้จับไม่ถึง สองสาม เกมก็ได้ฮะถ้าโกแพทเนี่ยตัวนี้เนี่ยสมควรที่จะต้องซื้อเลยฮะเพราะว่าเป็นตัวที่โกงที่สุดในเลน Dark Slayer แล้วฮะคราวนี้เราบรรยายความเก่งของฟอเรนติโนแล้วเราไปดู skill กันเลยดีกว่านะฮะ passive skill ฮะเมื่อเราออกจากการต่อสู้เนี่ยฮะการโจมตีครั้งต่อไปของฟอเรนติโนเนี่ยก็จะเป็นการแทงนะถ้าแทงโดนเนี่ยจะ slow ศัตรูถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าโจมตีอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะโจมตีแรงขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และได้ฟื้นฟู เอช พี อีกด้วยครับ skill ที่หนึ่งอะ skill Blossom อะท่าเก็บดอกไม้ skill หากินของฟอเรนติโนฮะ skill นี้เนี่ยจะใช้ยากหน่อยนะ แต่ถ้าใครใช้เป็นเนี่ยจะโหดมากๆครับปาลูกดอกใส่ศัตรูพอปาเสร็จเนี่ยจะมีดอกไม้ออกมาให้เก็บใช่ไหมถ้าเราไปเก็บเนี่ยจะฟื้นฟูพลังงานและก็สามารถเปลี่ยนการโจมตีให้เป็นการแทงได้ครับถ้าเราเก็บศัตรู ได้หมดเนี่ยศัตรูมีเจ็บแน่นอนนะ skill นี้ skill ที่สองครับ Triple Teeth โจมตีสามครั้งครับสร้างโบนัสความเสียหายจริงนะฮะ skill นี้นะโจมตีครั้งแรกเนี่ยจะลดความเร็วศัตรูถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นเวลาหนึ่งวิโจมตีครั้งที่สองเนี่ย knock up ศัตรูลอยขึ้นนะอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินาทีนะโจมตีครั้งที่สามมาโจมตีต่อเนื่องสองครั้งเนี่ยจะสร้างความเสียหายอีก สองร้อยยี่สิบห้า ครับ skill ultimate ฮะ Gentleman Duel ฮะติดสัญลักษณ์ให้กับศัตรูห้าวิฮะศัตรูที่ติดสัญลักษณ์นี้ฮะจะโดนลดเกราะถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะโดนเราตีแรงขึ้นถึง ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ แถมเวลาที่ฟลอเรนติโนใช้เนี่ยจะโดน damage จากฮีโร่ที่ไม่ติดสัญลักษณ์เนี่ยเบาลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือสมมติเราสู้ ห้า ตัวใช่ไหมเราใส่ ulti ใส่ตัวแท้งหนึ่งตัว อีก สี่ ตัวที่เป็นตัว damage เนี่ยจะโจมตีเราเบาลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ skill นี้เนี่ยเราสมควรที่จะใช้ใส่แทงนะถ้าเรา team fight ใหญ่ๆ เพราะเราจะโดนตัว damage เบาลงนั่นเองฮะเราก็จะต่อ combo kill เขาได้ง่ายยิ่งขึ้นฮะตัวเราก็จะถึกขึ้นด้วยนั่นเองฮะตัวต่อไปครับเซฟิล่าครับตำแหน่ง mage support ฮะตัวนี้เนี่ยเคยเป็นฮีโร่ที่แถมมาใน Valor Pass ฮะแต่ว่าถ้าใครซื้อไม่ทันหรือว่าไม่ได้สมัคร Valor Pass ในซีซั่นก่อนๆฮะก็สามารถซื้อได้ฮะราคา สองหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด โกฮะหรือว่า หกร้อยเก้าสิบ คูปองนั่นเองฮะมาในช่วงแรกๆเนี่ยเซฟิล่าหลายๆคนยังเล่นไม่เป็นเนี่ยก็ค่อนขอดของว่าเป็นตัวที่แบบว่าอ่อนอะไรอย่างงี้บ้างฮะแต่ว่าพอเล่นไปเล่นมานี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่โคตรโกงเลยฮะเซฟิล่าครับสามารถเล่นได้ทั้งสองตำแหน่งฮะไม่ว่าจะเป็นเลนกลางฮะหรือว่าจะเป็นโรมมิ่งก็ได้นะแต่ว่าตำแหน่งที่คนส่วนใหญ่เล่นกันใน rank บ้านเรานะก็จะเป็น mid lane นั่นเองฮะแต่ว่าในแข่งเนี่ยก็จะเห็นหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็น roam หรือว่าจะเป็น mage นะแต่ว่าเราพูดถึงใน rank นะใน rank เนี่ยส่วนมากจะเล่นเลนกลางนั่นเองฮะ skill passive ฮะเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ skill passive ของเซฟิล่าฮะเมื่อเซฟิล่าฮะใช้ skill เนี่ยจะสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูที่เลือดน้อยที่สุด แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ให้กับเพื่อนของเราด้วยนะเพื่อนที่เลือดน้อยที่สุดเช่นกันนะในระยะนะ skill ที่หนึ่งฮะ Water Spirit นะปล่อยวิญญาณประกัดออกไปฮะไปโจมตีเป้าหมายนะ skill นี้เป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะแรงฮะสามารถ slow ศัตรูได้อีกด้วยฮะและยิ่งเราเนี่ยออก Apocalypse ได้เนี่ย skill นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโคตรแรง skill ต่อไปฮะ skill ที่สองฮะ Wall of Water นะเซฟิล่าฮะจะสร้างกำแพงน้ำออกมาสามารถ stun ศัตรูได้นะแล้วเวลาเราใช้ skill นี้เนี่ยเซฟิล่าเนี่ยจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้ตัวเองเนี่ยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ skill นี้เนี่ยไม่ใช่ skill ที่แรงสักเท่าไหร่ฮะแต่ว่าเป็น skill ที่สามารถต่อ ซี ซี ให้กับเพื่อนได้ดี skill ที่สามอะ Tide of Light อะ skill นี้เนี่ยสามารถ heal ให้กับเพื่อนได้ heal ให้กับตัวเองได้และยังสามารถเอาไปใช้โจมตีศัตรูได้อีกด้วยนะและเวลาเซฟิล่าใช้ skill นี้เนี่ยจะไม่ตกเป็นเป้าหมายสามารถเอาไปใช้พวกหลบ skill ต่างๆได้ดีไม่ว่าจะเป็นมูลาดเข้ามา Dimension Slash หรือว่า Thunderbird ของตูเลนหรือไม่ก็จะเป็น ulti ของเซลเนี่ยถ้านี้ถ้ากดทีดีก็สามารถใช้กันได้เหมือนกันนะเซฟิล่าเนี่ยเป็นตัวที่โหดมากๆและในซีซั่นสิบเนี่ยก็ปรับ balance เล็กน้อยๆฮะไม่โดน buff หรือโดน nerf หนักมากนะยังเล่นได้อยู่อะเป็นตัวที่โกงอยู่นั่นเองฮะไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะตัวต่อไปครับเอลสุฮะตำแหน่ง carry assassin เอลสุฮะราคา ห้าร้อยเก้าสิบ คูปองนะ ไม่ขายเป็นเหรียญนะอันนี้ ถึงแม้ว่าจะโดน nerf ไปบ้างฮะในซีซั่นที่สิบนะไม่ว่าจะเป็นการลด damage จาก skill ที่หนึ่ง ลด การ slow จาก skill ultimate ฮะจะหนีศัตรูได้ยากยิ่งขึ้น แต่ว่าเอลสุฮะก็เป็นอีกหนึ่งตัวฮะที่โหดอยู่เหมือนกันนะ อาจจะเปลี่ยนหน้าที่จากตัวปิดบัญชี แต่เป็นตัวที่สามารถชงให้เพื่อน kill ได้นั่นเองฮะต่อ damage ไปเรื่อยๆเพราะว่า skill ที่หนึ่งเนี่ยโดน nerf damage ไปเล็กน้อยนะ จากที่สมมุติต้องยิงสองทีศัตรูตายเนี่ยอาจจะเป็นสามทีศัตรูตายอาจจะต้องเปลี่ยนหน้าที่เป็นตัวตอดให้กับเพื่อนนั่นเองนะฮะเอลสูนะสามารถเล่นได้ทั้งเลนกลางและเลนข้างฮะแต่ถ้านิยมสุดในตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเลนข้างนะเพราะว่าตัวที่จะเอามาสู้กับเอลสูเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยในซีซั่นที่สิบเนี่ยตัวที่พอจะชนเลนกับเอลสูได้เนี่ยตอนนี้ก็เหมือนจะมีแค่พวกไฮยาเตะเท่านั้นนะเพราะว่าไฮยาเตะมันไวมันสามารถ หลบกระสุนของเอลสุได้ง่ายนั่นเองฮะเรามาดู skill ของเอลสุกันดีกว่านะฮะ passive skill ฮะโจมตีปกติเอลสุเนี่ยจะสร้างความเสียหายกายภาพเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ดี ฮะซึ่งเอลสุเนี่ยยิงติด cri ไม่ได้นะทุกๆ cri rate หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น Attack สามหน่วยฮะและเมื่อเอลสูเนี่ยชิดกำแพงหรือว่าสิ่งปลูกสร้างเนี่ยเอลสูจะหายตัวแล้ววิ่งเร็วขึ้น สิบหกถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือเลเวลสิบห้านั่น skill ที่หนึ่งฮะ Sentinel วางอุปกรณ์สอดแนมฮะยิ่งเลเวลเยอะเนี่ยวงของ Sentinel เนี่ยก็จะกว้างขึ้นนั่นเองและถ้าเอลสูเนี่ยอยู่ในวงนั้นนะจะได้สถานะซุ่มยิงเนี่ยจะได้การเจาะเกราะเพิ่มขึ้น อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะในเลเวลแรกและเลเวลสุดท้ายเนี่ยถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ฮะ skill ต่อไปครับ skill ที่สองฮะ skill snipe ฮะ skill หากินของเอลสุฮะยิงแรงมากๆครับถึงแม้ว่าจะโดน nerf ไปบ้างฮะในซีซั่นที่สิบฮะแต่ว่าก็ถือว่าเป็น skill ที่แรงมากตัวบางๆโดนไปเนี่ยก็ต้องเจ็บฮะกลับบ้านได้เลยนะต้องกลับไปเติมเลือดเลยแป๊บๆและ patch ซีซั่นสิบเนี่ยก็จะเป็นการปรับให้เล็งง่ายมาก skill ultimate ฮะ skill นี้เนี่ยใช้กระโดดถอยหลังเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่โดนไปบ้างฮะและสามารถ slow ศัตรูได้ด้วยฮะปกติเนี่ยศัตรูเนี่ยจะ slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแต่ว่าในซีซั่นสิบที่กำลังจะถึงเนี่ย จะ slow เหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ก็จะใช้หนีศัตรูยากขึ้นนิดนึงนะแต่ว่าก็อาจจะไม่เป็นปัญหามากครับสำหรับคนที่เล่นเอลสุได้คล่องๆนะฮะตัวต่อไปครับฮายาเตะครับตำแหน่ง carry เลน Abyssal Dragon นะแจกฟรีใน Valor Pass ซีซั่นนี้นะฮะ Valor Pass ซีซั่นนี้เนี่ยก็ราคา สองร้อย เก้าสิบเก้า คูปองนะ ใครที่ยังไม่ซื้อเนี่ยรีบไปเติมนะ ไม่งั้นเนี่ยมีโอกาสขาย หกร้อยเก้าสิบ คูปองเหมือนเซฟิล่าเหมือนกันนะ และตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่โหดมากๆ และในการปรับล่าสุดนะ True Damage ของไฮยาเตะเนี่ยจะสามารถติด Critical ได้แล้วนะ ก็จะเป็นตัวที่โหดยิ่งขึ้นกว่าเก่านั่นเองนะ ตัวนี้เนี่ยสามารถตอดศัตรูได้ที่แบบว่าง่ายมากๆครับ skill ค่อนข้างที่จะไกลและเป็นตัวที่มี Mobility ค่อนข้างที่จะสูงฮะหาตัวจับได้ยากฮะ แล้วมาดู skill ของไฮยาเตะกันบ้างดีกว่านะฮะไฮยาเตะฮะ skill passive ฮะ Blood of the Dragon นะในการโจมตีของไฮยาเตะเนี่ย มันจะสามารถชิ่งไปโดนศัตรูตัวข้างๆได้นะ แต่ว่าไอตัวที่โดนชิ่งเนี่ยก็จะ damage ไม่แรงเท่ากับตัวที่โดนจริงๆนะฮะ แล้วก็เมื่อไฮยาเตะฮะโจมตีศัตรูตัวใดก็ได้ครับ ครบ หก ครั้งเนี่ย การโจมตีครั้งต่อไปอีก สี่ วินาทีเนี่ย ก็จะตีเป็น True Damage นะและ skill นี้เนี่ยก็สามารถตีติดกับสิ่งก่อสร้างได้เช่นกัน skill ที่หนึ่งฮะ Shuriken Toss ฮะ skill นี้เนี่ยจะปาดาวกระจายไปทิศทางที่กำหนดฮะและเวลาไฮยาเตะใช้ skill นี้เนี่ยจะวิ่งเร็วขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะ และการใช้ skill นี้ของไฮยาเตะเนี่ยมันจะสามารถโจมตีทะลุศัตรูที่ไม่ใช่ฮีโร่ได้นั่นเองอะก็จะสามารถใช้ skill นี้เนี่ยเคลียร์ creep ได้ค่อนข้างที่จะไวฮะ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ของ skill นี้ฮะ ไอเทมบางชนิดฮะมีผลต่อการใช้ skill นี้เช่นกันนะไม่ว่าจะเป็นดาบสายฟ้า Frost Cape เนี่ย skill นี้เนี่ยก็มีผลเช่นกันนะ ถือว่าเป็น skill ที่ดีมากๆฮะ Shuriken Toss skill ต่อไปฮะ skill ที่สองฮะ Shadow Step skill นี้เนี่ยไฮยาเตะเนี่ยหายตัวไปยังทิศทางที่กำหนดนะ เวลาไฮยาเตะใช้ skill นี้เนี่ยไฮยาเตะเนี่ยจะได้โบนัสความเสียหายเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ แล้วก็จะวิ่งเร็วขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้ามีศัตรูอยู่ใกล้ๆ skill ultimate ฮะ Kunai Blitz นะ skill นี้เนี่ยไฮยาเตะเนี่ยจะ teleport ไปยังจุดที่เรากำหนดฮะ แล้วก็จะปล่อยมีดไปรอบๆตัวนั่นเองฮะ คล้ายๆตัวของใน Overwatch เนี่ย Reaper เออใช่ ได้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 เนี่ยท่านี้เนี่ยแรงมากๆฮะ ตัวต่อไปครับ ดาซี่ฮะ หรือเดียซี่ฮะ ตำแหน่ง mage นะ สามารถเล่นได้ทั้ง jungle และก็ mid lane นะ แต่ว่าที่นิยมสุดๆนะก็คือ jungle นั่นเองฮะ ดาซี่ฮะราคา สองหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบแปด โก หรือ ห้าร้อยเก้าสิบ คูปองฮะ ถึงแม้ว่าจะโดน nerf ไปบ้างฮะ ในซีซั่นที่ สิบ ฮะ skill ที่หนึ่งอาจจะเบาลงในช่วงท้ายเกม แต่ว่าก็ยังเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโหดอยู่ครับสำหรับเดียซี่ damage แค่ขาดหายไปเล็กน้อยฮะ เรามาดู skill ติดตัวของดาซี่กันบ้างดีกว่าครับ skill นี้เนี่ยโดน nerf ไปเล็กน้อยเนี่ยทำให้เรา เก็บการใช้งานของสกิล passive เนี่ยยากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงฮะ เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าฮะ สกิลดาซี่ฮะสะสมเกจพลังงานทุกครั้งที่โจมตีปกติ สังเกตที่เกจแดงๆหลังจากที่เราสะสมเกจเต็มเนี่ยดาซี่เนี่ยจะฟื้นฟู mana ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็จะทำให้ดาซี่เนี่ยวิ่งเร็วขึ้นด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วินาทีสกิลนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยสำหรับดาซี่ สกิลที่หนึ่งฮะ Dimension Walk ฮะ เมื่อดาซี่ใช้สกิลนี้เนี่ยดาซี่จะลอยตัวขึ้นเป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาที แล้วก็ไม่โดน ซี ซี อะไรเลยฮะ และไม่ถูกล็อกเป็นเป้าโจมตีด้วย รวมถึงวิ่งเร็วขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ และโดนโจมตีเบาลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สกิลนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยฮะ เหมือนพวกสกิล Purify เลยฮะ ไม่โดน ซี ซี อะไรเลยนะ แต่ว่าสกิลนี้ฮะจะโดน nerf damage ไปบ้างฮะในซีซั่นที่ สิบ ทำให้ช่วงท้ายเกมเนี่ยการใช้สกิลนี้ของดาซี่เนี่ยอาจจะชี้ทีเดียวไม่ตายนะใช้สกิลสกิลที่สองฮะ Dimension Q เนี่ยสกิลนี้เวลาเราใช้เนี่ยจะสร้างสนามพลังวงกลมๆเนี่ยเป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีเนี่ยพอเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีเนี่ยก็จะระเบิดออกมานั่นเองฮะเวลาเราใช้สกิลนี้เนี่ยเราก็ต้องกะนิดนึงนะถ้าเราไปเล็งฮีโร่ศัตรูเลยเนี่ยศัตรูเนี่ยจะหลบค่อนข้างที่จะง่ายฮะถ้าแบบไม่เป็นจังหวะพวก fight ใหญ่ๆหรือว่าชุลมุนน่ะจะโดนค่อนข้างที่จะยากครับเราก็ต้องแบบว่าใช้ดักศัตรูนิดหนึ่งเนี่ยสกิลนี้เนี่ยก็ต้องค่อนข้างที่จะฝึกใช้เวลาดีๆ timing ดีๆสำหรับการใช้สกิลนี้นั่นเองฮะสกิลต่อไปครับสกิล Ultimate ฮะ Dimension Portal ฮะสกิลนี้เนี่ยเวลาดาซี่ใช้โดนศัตรูเนี่ยก็จะสามารถดึงศัตรูกลับมาจุดเดิมได้นะเดี๋ยวเวลาเราวาร์ปกลับไปที่ศัตรูเนี่ยก็จะสร้าง damage เล็กๆน้อยๆฮะสกิลนี้เนี่ยเราสามารถใช้ combo กับท่า Dimension Q ได้ฮะ เราสามารถกะเวลา timing เวลาศัตรูกำลังจะวาร์ปมาเนี่ย เราสามารถใช้ท่าสองวางรอได้เลยฮะ แต่พอเราจะพอศัตรูใกล้ตายเนี่ย เราก็สามารถต่อ damage ได้อีกนิดนึงฮะ โดยการเราวาร์ปไปที่ใกล้ศัตรูนั่น ถึงแม้ฮะว่าดาซี่เนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งค่อนข้างที่จะโกงฮะแต่ดาซี่ครับก็มีข้อเสียเหมือนกันฮะดาซี่ครับเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะบางฮะไม่ชอบตัวล้วงนั่นเองไม่ชอบตัวอะไรก็ได้ฮะที่มาประชิดตัวเขาฮะเวลาเราเล่นดาซี่เนี่ยเราก็ต้องดู position จะได้ทำ damage ได้ต่อเนื่องนะถ้าเรายืนไม่ดีหรือว่าศัตรูมาล้วงเรามากเนี่ยดาซี่เนี่ยก็จะแทบหมดพิษสงไปเลยฮะเพราะว่าไม่ได้อยู่ทำ damage ให้กับเพื่อนนั่นเองครับและนี่ครับก็คือเหล่าฮีโร่สุดแบกฮะในซีซั่นที่สิบนะซื้อตัวพวกนี้เนี่ยเล่นตัวพวกนี้เนี่ยได้ดาวแน่นอนฮะใน part ที่หนึ่งส่วนใน part ที่สองเนี่ยมีอีกหลายตัวเลยนะที่เก่งๆเนี่ยที่สามารถแบก rank เพื่อนๆได้ในซีซั่นที่สิบก็อย่าลืมติดตาม part สองนะครับและก่อนที่จะไปดู part ที่สองฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ครับก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe ให้ช่อง taotran gamer ด้วยนะครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ